อาอิ๋ง YouTube สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้าเมื่อนี้อาอิ๋งสิมาเฮ็ดค้างให้มะเขือเทศนะคะ เพื่อที่ ให้ลูกดก ลูกสวย ลูกโตนะคะ แล้วก็มีอายุยืนยาวนานเก็บได้สี่เดือนห้าเดือนเลยนะคะ เผลอๆนี่รอบปีเลยนะคะ เพราะว่าเคยทำมาแล้วค่ะนะคะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำด้วยกันค่ะ
ค่ะอิงสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งจ้าก่อนสิเฮ็ดค้างมะเขือเทศกะมาเก็บมะเขือเทศก่อนนะจ้าเพราะว่าแดงสุกเต็มเครือเต็มต้นเลยนะจ้าเดี๋ยวเก็บก่อน เก็บก่อนนะคะ
ทำสกัดน้ำ อืมโอเค ค่ะได้เยอะมากเลยนะคะ ดูเต็มตะกร้าเลยนะคะ
โอ้โห ได้เยอะมากเลยนะคะ มะเขือเทศนี้ก็ดีมีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ปลูกไว้ค่ะ เราทำเมนูได้หลายอย่างค่ะ ตำแตงตำถั่ว ตำมะละกอนะคะ ทำต้มยำ ทำ ทำผัด ทำแกง ทำอะไรได้หมดนะคะ มะเขือเทศค่ะ แถม ทำเป็นครีมล้างหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นทำเชื่อมมะเขือเทศ เก็บวันนี้เยอะๆ ก็คงจะไปทำน้ำ น้ำมะเขือเทศ ถ้าทำน้ำมะเขือเทศต้องเก็บฉ่ำๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ นี่นะคะ แล้วทีนี้เราก็ ทำยังไงให้มะเขือเทศลูกดก แล้วก็เก็บได้นานมากๆเลยนะคะ แล้วเราควรทำค้างให้มะเขือเทศ เราก็เดี๋ยวอิงพาท่านผู้ชมไปทำค้างให้มะเขือเทศกันเลยนะคะ ตอนแรกๆนะคะ ที่อิงปลูกก็ทำค้างไปให้ครึ่งทางแล้วนะคะ ทีนี้เขาจะเป็น ทำไปไปบ้างแล้ว ทีนี้ก็เขาจะยอดสูง ยอดเขาจะสูงมากนะคะ แล้วเราจะมาทำค้างต่อให้อีกนะคะ วันนี้ค่ะ ก็จะมาเพิ่ม เพิ่มตัวค้างให้นะคะ กรรไกร เดี๋ยวนี้
มันฝนจะตกอีก ฝนจะตกอีกค่ะอ้าย
อย่างแน่ๆเลยนะคะ เราปลูกมะเขือเทศไว้กินเองเนาะ เราก็ประหยัดรายจ่ายด้วย แล้วก็แถมปลอดสารพิษด้วยนะคะ นี่ให้ชมเลยนะคะ มันจะลูกดกมากเลยนะคะ นี่ ลูกสวยด้วย ลูกใหญ่ด้วยนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ลูกโตมากๆเลยนะคะ นี่ ติดลูกเยอะมากนะคะ นี่ กำลังจะเริ่มสุกทยอยสุกแล้วค่ะ เยอะมาก เดี๋ยวให้ดูฝั่งโน้นนะคะ เนี่ยฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมาทางนี้ เห็นไหม ค่ะ อันนี้ก็อีกหนึ่งฝั่งนะคะ ฝั่ง สองข้าง ตรงนู้นอีกหนึ่งข้าง แล้วก็ด้านนี้อีกหนึ่งข้างนะคะ ลูกเขาจะโตมากๆเลยนะคะ นี่ นี่เยอะมากดกมากนะคะ เหลือกินแล้วก็ได้ไอหญิงก็ได้เก็บไปวัดด้วย ทางวัดก็ไม่ได้ซื้อมะเขือเทศ ทางวัดก็ได้กินแบบมะเขือเทศปลอดสารด้วยนะคะ แล้วก็เหลือกินแล้วก็ขายบ้างเนาะค่ะ นี่มันก็เป็นผลดีกับเรามากๆเลยนะคะ แบ่งปัน พี่ๆน้องๆเพื่อนบ้านได้กินอีกญาติๆนะคะ มันจะดีมากๆเลย มะเขือเทศนี่ก็มีประโยชน์มาก นะคะ เอาไปล้างหน้าก็ได้นะคะ มะเขือเทศสุกค่ะ เอาทำเมนูได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ เนี่ยปลูกไว้ก็ดีมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ก็อยากแนะนำ ก็อยากมาเชิญชวนเพื่อนๆทำค้างให้มะเขือเทศนะคะ ที่จริงแล้วช่วงนี้นะคะ วิธีการปลูกก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ก็แค่เอา เอาลูกมะเขือเทศแล้วก็บีบลงไปนะคะ ใส่ เราจะบีบมะเขือเทศใส่ในกระถาง ใส่ แปลงปลูกก็ได้นะคะ
ค่ะก็อย่างนี้อย่างมะเขือเทศลูกท้อของอิงก็ยังปลูกในคู่ถังเลยนะคะ เพราะว่ากับล้อรถยนต์นะคะ นั่นไงนะคะ ก็ปลูกในล้อรถยนต์นะคะ ก็สามารถเก็บผลผลิตได้เยอะเหมือนกันนะคะ ค้างเขาก็ขึ้นสูงยาวอิงก็โยงไปท่วมเลยนะคะ สูงมากนะคะ สูงทำยาวทำสูงมากเลยนะคะ
หรือว่าแปลงปลูกที่เรามีพื้นดินนะคะ มีดินเราก็ปลูกเขาก็ติดง่ายนะคะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าก็ปลูกผักพืชผักต่างๆ ก็โอเคนะคะ ปลูก ได้อย่างสวยงาม แต่เวลาดูแลบำรุงหรือว่าการที่เราจะ ดูแลอย่างนี้แหละค่ะ เหมือนที่เรายกยกประโยคที่เราทำค้างให้มะเขือเทศแบบนี้แหละ ทำอย่างไรถึงจะมีมะเขือเทศ เก็บกินนานนะคะ มีอายุยืนยาวนานนะคะ ให้ผลผลิตที่ดี ดูแลง่ายค่ะ นี่แหละมันจะเป็นสิ่งที่เราควรรู้ควรทำนะคะ มันก็จะคุ้มถึงเราจะปลูกแค่ต้นสองต้นก็สามารถที่จะมีมะเขือเทศกินแบบสบายๆแบบปลอดสารพิษ แล้วก็เหลืออยู่เหลือกินมีอยู่มีกินนะคะ วันนี้หญิงก็เลยเอาเทคนิคในการทำค้างของมะเขือเทศในครั้งนี้ค่ะ มาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชม บางท่านก็อาจจะทำเป็นแล้วนะคะ บางท่านก็อาจจะยังทำไม่เป็น ยังดูแลไม่เป็น ยังดูแลไม่ได้นะคะ
ใช่ ปลูกมะเขือเทศไว้กินกันเองนะคะ ก็ มันประหยัดรายจ่ายด้วย แล้วก็ได้กินแบบปลอดสารพิษด้วย แล้วก็มันเป็นความสุขของเราด้วยที่เราเก็บผลผลิตของเราเอง มีอยู่มีกินนะคะ มีกินมีทานนะคะ เหลือกินก็แบ่ง พี่ๆน้องๆญาตินะคะ เพราะว่ามะเขือเทศนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ เป็นยา เป็นอาหารนะคะ มะเขือเทศนี้ก็เป็น ดีสุดยอดเลยนะคะ ควรปลูกไว้กินค่ะ อาหญิงก็มาแชร์ประสบการณ์แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หญิงเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะ หญิงขอลาไปก่อนค่ะคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ